มาพี่น้อง หน้าฝนฝนตกน้ำท่วมเตาไหม จะมาเล่าให้ฟัง เตาของลอตโต้นี่ที่ลึกๆนี่ ลอตโต้ทำโรงเรือนไว้อย่างนี้เนาะโรงเรือนมันก็ไม่กว้างเลยพี่น้อง แต่เชื่อไหมว่าฝนตกน้ำไม่ท่วมเลยน้ำไม่ไหลเข้ามา นอกจากมันจะมีไอ้ สังกะสีมันเราทำเอียงเนาะทำโรงเรือน มันก็จะมีโผล่มาด้านจุดไฟนิดนึง เนื่องจากว่าตรงนั้นมันต่ำแล้วก็เราทำสังกะสีเอียงลงไป ด้านข้างล่างมันก็จะมีเข้ามาตรง ที่จุดไฟนิดนึงแต่ไม่เป็นไรแต่ตรงนี้ไม่ท่วม ข้างหน้า น้ำท่วมสวน มะม่วงแต่เตาของลอตโต้เตาที่เผานี่ไม่ท่วมพี่น้อง แต่ก็ต้องลงทุนเลย สังกะสีนี่หมด เป็นเกือบ 2,000 นะพี่น้องแต่ว่าไม้ก็ ในพื้นที่เราเนี่ยในสวนในไร่ในนาเนี่ย ไม้ยูคาไม้ อะไรไม้ถม ไม่ท่วมพี่น้องของลอตโต้ จะมีน้ำซึมมาตรง ที่จุดไฟแค่นั้นพอเอ้ยแค่นั้น ทำแค่นี้ทำโรงเรือนให้มันนิดหนึ่ง ข้อดีหน้าฝนนี่ได้เปรียบเขาได้เปรียบตรงนี้แหละ ตัวที่เผาได้ สมมุติว่า พายุฝนมาเราเผาไว้แล้วปุ๊บมีฝนมีอะไรลงมา มีฝนมาตกมา 2-3 วัน เราไม่ได้เอาถ่านขึ้นมาก็ มันก็จะมีแค่ความชื้นเข้าไปในถ่านนิดเดียวแค่นั้นพี่น้องไม่เป็นไร มีอยู่ตอนหน้าฝน เนื่องจากเราเผาบ่อยใช่ไหม ด้วยความร้อนของเตาเนี่ยมันก็ จะกระจาย ทำให้ความชุ่มชื้นอยู่ในดิน รอบๆนะมันแห้งไปหมดนะ กว่าน้ำมันจะซึมมาหาถ่านนี่ก็นานพี่น้องไม่เป็นไร ถึงพี่น้องจะทิ้งมันไว้4 วัน 5 วันเป็นอาทิตย์2 อาทิตย์ก็ยังเคยทิ้งมาแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรพี่น้อง ก็จุดติดยากๆหน่อย ข้างล่าง จะเป็นตรงด้านล่างตรงปาก ตรงที่จุดไฟมันจะมีน้ำซึมมานิดเดียว ถึงเรามีน้ำซึมเราถ่านเข้ามาตรงนี้เราจุดไฟได้ มันก็ไหม้อยู่ดีไม่เป็นไร เนี่ยข้อดีของเตาที่ลอตโต้ทำ แค่ลงทุนตรงโรงเรือนนี่หน่อยนิดนึง เอาไปเอาสังกะสียาวๆหน่อยนะ ทำยาวๆพี่น้องไอ้นี่ลอตโต้ทำสั้น สังกะสี12 ฟุต มันก็เลยน้ำมัน ไหลลงไปข้างล่างแล้วมันจะไหลเข้ามาตรง ที่จุดไฟได้นะ ด้านท้ายแค่นั้นแหละ น้ำไม่มีท่วมพี่น้อง ถึงพายุมา ก็ไม่เป็นไรพายุโมดอกโบดุลไม่เป็นไร มีซึมแต่มันไม่รู้ว่าบ้าน พื้นที่ใครพื้นที่มันนะเนาะ ไม่รู้มันเป็นยังไงแต่ของลอตโต้ไม่เป็นไร เราเผาทุกวันความร้อนมันก็กระจายออกไปเรื่อย มันเลยทำให้แถวเนี้ยมันแห้ง น้ำกว่ามันจะซึมเข้ามามันก็นาน เกือบเอว เผาได้พี่น้องหน้าฝน ถ้ามันเป็นหนักๆพี่น้องก็ต้องหาซื้อท่อวงบ่อนะมาทำ ถ้าพื้นที่ไหน น้ำมันซึม บางที่มันก็ไม่ได้ดิ สงสัยเขาจะเป็นที่ราบลุ่มนะ ของลอตโต้ไม่ใช่ที่ราบลุ่มแล้ว ที่ราบโคก <laughs> นาก็แล้งพี่น้อง เลยเปลี่ยนจากนามาปลูกกล้วยนี่แหละ ปลูกกล้วยเผาถ่าน ลอตโต้ก็มี2อย่างนี่แหละที่ดำรงชีวิตอยู่ ที่นาใน3 ปีมีแค่2อย่างมีกล้วย มีถ่าน ผักไอ้ ใบกะเพราแมงลักแล้วก็โหระพาตอนนี้ได้หยุดพี่น้อง เพราะมีงานด้านช่างเข้ามาเยอะ ไม่ค่อยได้ไปทุกวันไม่ได้มันเหนื่อย ตื่นตี 4แต่วันนี้ก็ปรับลงมาตี 5เพราะว่า ไม่ต้องนอนกลางวัน ถ้าเราตื่นดึกเราจะได้นอนกลางวันถ้าตื่นตี 4มันต้องมีเวลางีบกลางวันสัก 10-20 นาทีนั่นแหละแต่พักนี้ไม่ค่อยได้นอน <laughs> มีงานด้านช่างมาไม่ได้นอนกลางวัน นอนเว้นนะ <laughs> ช่วงนี้ลำบากเลยพี่น้องลำบาก <laughs> ไม่ได้นอนกลางวันเคยใช้ชีวิตสบายๆนะมีกล้วยมีเผาถ่านมีขายผัก ได้นอนกลางวันสบาย มีปลากินมีไก่กิน แต่ทุกวันนี้ไม่ได้นอน <laughs> กับข้าวก็ไม่ค่อยได้ทำมีแต่ซื้อกับซื้อ <laughs> งานด้านช่างเขาเยอะ มันนอนหน้ามันเบื่อพี่น้อง เลยนึกว่าจะหาอะไรทำดีก็เลยทำช่อง ไปทำช่องมางานเข้า <laughs> เหนื่อยเลย <laughs> มันนอนมากมันเบื่อที่คนตอนแรกก็คิดว่ามันสบายมีความสุขนะ เผาถ่านนี่โคตรสบายเลยพี่น้องลอตโต้อยากบอก <laughs> ถูกกันเลยกับลอตโต้นี่ มีหน้าที่ไปเอาไม้แล้วก็ มาตัดแล้วก็ทิ้งลงไป แล้วก็นอน ตื่นเช้ามาอีก 2-3 วันข้างหน้ามีเงินใช้แล้ว 600-700 กล้วยก็ถึงเวลาก็ไปตัดไปขาย แค่นั้น ปลาไก่ก็จับกินกุ้งหอยปูปลาเยอะ ดำรงชีวิตอยู่ได้นะสำหรับลอตโต้นะเดี๋ยวนี้เงินก็ เหลืออยู่ แต่ก่อนไม่ค่อยจะเหลือดิมันต้องเอาไปใช้จ่ายซื้อเครื่องไม้เครื่องมือด้านช่าง ถามว่ามัน พอมีอยู่มีกินไหมพอแต่ต้องทำเยอะๆหน่อยนะลอตโต้มีเยอะ แต่ไม่ได้เยอะแบบเวอร์วังอลังการเป็น 20-30 ไร่เลย10 กว่าไร่แต่ว่าเราบริหารมันดีๆใช้จ่ายให้มันพอดีพอดีนะมันก็อยู่ได้ นะ นี่ก็ นอกเรื่องนิดนึง <laughs> เรื่องถ่านคือเตานี้ไม่ท่วมหรอกของลอตโต้ทำโรงเรือนให้มันอยู่ดีๆไม่ท่วม นะ ขอบคุณที่รับชมครับผมขอบคุณครับ